ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยบริการบึงบูรพ์ ผู้อำนวยการชื่อ นางเกศอรอินทร์ พิทักษ์โคชยากุล รองผู้อำนวยการชื่อ นางสาวอาลี หงคำ และนางสาววาสนา วิไลเกต บุคลากรในหน่วยบริการ นางสาว Muthita บุญสอน หัวหน้าหน่วยบริการ นางสาวอำไพ ภาพันธ์ ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ จำนวนเด็กที่รับผิดชอบในอำเภอมีจำนวนทั้งหมด สาม คน คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา สอง คน พิการซ้อน หนึ่ง คน รูปแบบการให้บริการจะมีด้วยกัน สอง รูปแบบ คือการให้บริการที่หน่วยบริการ การให้บริการตามบ้าน การให้บริการที่หน่วยบริการจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาทั้ง สี่ ด้าน หนึ่ง ด้านร่างกาย สอง ด้านอารมณ์และจิตใจ สาม ด้านสังคม สี่ ด้านสติปัญญา รูปแบบการให้บริการตามบ้านจะออกให้บริการจากกิจกรรมการเรียนการสอน การให้คำแนะนำปรึกษาผู้ปกครอง การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มของหน่วยบริการบึงบูรพ์ หนึ่ง การออกค้นหาผู้เรียน สอง มีการเก็บรวบรวมข้อมูลทั่วไปของเด็กพิการโดยการสังเกตซักประวัติและการเยี่ยมบ้าน สาม มีการคัดกรองประเภทความพิการทางการศึกษา สี่ มีการประเมินความสามารถของผู้เรียน เพื่อให้ทราบความสามารถปัจจุบันของผู้เรียน จุดเด่นจุดด้อย ห้า มีการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล หก มีการให้บริการด้วยกิจกรรมที่เหมาะสมในการส่งเสริม ทั้งทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษา ทักษะทางสังคม ทักษะทางสติปัญญา ทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการหรือทักษะอื่นๆ เจ็ด มีการประเมินความก้าวหน้าทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แปด มีการจัดนิเทศติดตามประเมินส่งต่อ เก้า มีการนิเทศติดตามหลังการส่งต่อ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยบริการบึงบูรพ์ มีการเก็บข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับคนพิการในอำเภอบึงบูรพ์ จัดระบบสนับสนุนการเรียนร่วมและประสานงาน และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย